สวยงามนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ
Todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo.
สวัสดีค่ะ เออ เมืองแปดริ้วน่าอยู่ สู้สู้โรคอุบัติใหม่ ด้วยอาหารปลอดภัย และสมุนไพรชุมชนอรสาชุมเกษียณฉะเชิงเทรา
จังหวะนี้ครับรอจังหวะนี้นะครับเชิญครับ
เดินสักรอบครับเดินสักรอบนะฮะ ไป
ต่อไปหมายเลขสอง
ไม่ธรรมดานะครับจังหวะการกลับตัว
สวัสดีค่ะณัฐวดีมิ่งชัยค่ะตัวแทนจังหวัดกรุงเทพ
โอ้โห มาไกลนะครับมาไกล ต่อไปครับหมายเลขสาม อันนี้ความหวังหมู่บ้านเหมือนกันครับ
Bailamos al ritmo de la música. Calor. Ven, tómame
ถอดแบบมาจากอเจ้า
ยิ้มสวยๆนะฮะ
Y baila conmigo.
ไป
สวัสดีค่ะ ข้าวต้มมัดข้าวเหนียวปิ้งนะคะหวานมันอร่อยนะคะปทุมธานีค่ะ
เอาเดินสักรอบครับพี่เดินสักรอบ หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลขสี่นะครับพบกับหมายเลขสี่ได้เลยนะฮะ ดนตรีมาครับ อ่ายิ้มสวยนะฮะ เดินโชว์สักหนึ่งรอบก่อนนะครับ จังหวะกลับตัวไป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 
สวัสดีค่ะดิฉันสายพงษ์ค่ะตัวแทนมาจากปราจีนค่ะ
ปราจีน
เป็นงานของขอไว้นะครับ ต่อไปครับหมายเลขห้า
หมายเลขห้าครับ
เอาละครับ
จังหวะขึ้นเวทีระวังนะครับ ไป สวยๆนะครับ กรรมการอยู่ด้านหน้านะฮะ เนี่ยจังหวะกลับตัวนะครับมาที่มุมบล็อกนะครับ
อันนี้ต้องโฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ หน่อไม้ส้มขาวหน่อไม้ต้มยาวกล้วยน้ำว้าตากหวานหวานกุลวดีนายสิงห์พันธ์จากจังหวัดสระแก้วค่ะ
ต่อไปนะครับหมายเลขหก
ไป ไปนะครับสวยๆเลยนะ เออยิ้มแบบเขินๆด้วยครับ
มันแซ่บดีมีที่ตาสง่าที่ ลวิศลาจังหวัดตราด
หมายเลขต่อไปครับ หมายเลขเจ็ดครับผม
สวยนะฮะ มาด้วยธีมชุดไทยสีเขียวมรกตนะครับ อ่า
สวัสดีค่ะ ลดรายจ่ายสร้างรายได้ต่อยอดอาชีพ ธันวลัยสุดสิริจังหวัดนครนายกค่ะ
นครนายก ไป
หมายเลขแปดครับผมโอ้โหมาทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห ไป ไปไปไปเนี่ยจังหวะกลับรถมากนะฮะ เออ
เคยตายมีคุณตะกร้าหวายเทียม ทุเรียนทอดอร่อย ทะเลสวยงามนนทยาระยองฮี
โอ้โห คล่องแคล่วมากเลยนะฮะ
ต่อไปนะครับหมายเลขเก้า
พบกับหมายเลขเก้านะครับ
หมายเลขเก้าโอ้โหนะครับรางวัลเต็มคอเลยนะฮะ
อ่ามาเลยครับเมลซี่
โอ้โห
ไปไปไปเอาเอาเอา จังหวะจับตัวนะครับ เอ้า เอ้า
ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวสวยสวย สุนานครปฐม
นครปฐม
หมายเลขสิบครับเชิญเลยครับผม วันนี้มาด้วยอะไรครับ ต้นไม้ด้วยนะฮะ
นอบน้อมเลยนะครับเฮ้ยเมสซี่ไป
เฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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  โอ้สนุกของเขานะครับ
สวัสดีค่ะ ของจากชุมชน จังหวัดจันทบุรีค่ะ สุนีเปรมจิตค่ะ
จันทบุรี หมายเลขต่อไปเลยครับ
หมายเลขสิบแปด โอ้โหมาเป็นกระบูเลยนะครับ
ต้องมีความมั่นใจนะครับรอมากเลยนะ เอ้ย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 สายย่อนะฮะคนนี้
ชลบุรีเมืองศรีวิไลสินค้ามากมายหัตถกรรมแหล่งแร่ทองของจังหวัดชลบุรีนายณรงค์มาศประกอบกิจจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
หมายเลขสิบสอง
หมายเลขโอ้โห ระวังระวังระวัง เดี๋ยวเสร็จไป โอ้โห โอ้โห สกอยสาวนะฮะ
ที่เป็น
ระวังเลย
โคกนาโมเดล ฟักยาว สาวสวย ลอตเตอรี่นนทบุรี
โอ้โห
กรมิตรปัญญา สาวสวยจากจังหวัดนนทบุรี
โอ้โหสุดยอดเลยความหวังเลยนะฮะไปเอาตรงขยะแถวปลายบางมา เบอร์หมายเลขสุดท้ายครับสิบสอง
ดังๆครับดังๆเบลซิกเบลซิก ไป
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ยโอ้โหเวียงไม้สูงกว่านะฮะ
สมุทรปราการแหล่งอุตสาหกรรมร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุภฤกษ์สมุทรปราการ
สุดยอดวันนี้ครบหมายเลขสาวงามประกวดเดินแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับทั้งสิบสามจังหวัดสิบสามหมายเลข ทีนี้นะเพื่อให้เห็นถึงข้อแตกต่างนะครับระหว่าง สิบสามท่านนี้ใครสวยที่สุดนะครับใครสวยที่สุด เวทีมันต้องมีคำถามนะต้องมีคำถามใช่ไหมครับมันถึงจะตัดสินได้นะครับฉะนั้นคำถามผมง่ายๆเลยครับพี่ๆคำถามง่ายๆเลยนะฮะก้าวมานะฮะ ไม่ต้องก้าว ดูชุดแล้วลำบากแล้วไม่ต้องก้าวมานะผมจะเริ่มต้นจากหมายเลขสุดท้ายไปถึงหมายเลขลำดับแรกนะครับคำถามมีว่า คิดว่าผลิตผลิตภัณฑ์เรานี่นะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับมี ข้อเด่นนะครับแตกต่างจากเพื่อนๆอย่างไร อ่ะสั้นๆเชิญครับ
ต้องสั้นเลยใช่ไหมคะ
ต้องสั้นนะ
ฮะเฮ้ย
สั้นไปนะ
อ่า สินค้าของตุของสมุทรปราการนะคะอันที่มาเนี่ยของขายของของจำหน่ายแต่ของเราเป็นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมล้วนๆเลยค่ะเป็นน้ำ อี เอ็ม นะคะเป็นลูก อี เอ็ม บอลแล้วก็ที่สร้างได้สร้างอาชีพเราอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผลิตภัณฑ์จากวัสดุเศษวัสดุนะคะจากหลอดนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะจากชุดที่ทำมานะคะ ช่วยโชว์ผลิตภัณฑ์ชุมชนเราด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะหาว่าชุดนี้มาจากไหนทำไมถึงทำชุดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ้าห่มจากชาวบ้านนะคะ ใช้เศษวัสดุเศษผ้ามาทำนะคะ แล้วขายได้ผืนหนึ่งห้าถึงหกร้อยบาทเลยนะคะ ค่ะ
หมดเวลาครับหมดเวลา
สมุทรปราการไม่สั้นนะฮะไม่สั้นครับหมายเลขต่อไปเลยครับจากนนท์
ราชบุรี จะต้องคุยเหรอคะในว่าเห็นคุณภาพของมันแล้วนี่นะคะโคกนาบัวดีดินดีค่ะนอกจากทุเรียนแล้วเรายังมีฟักยาวแล้วนี่นะคะลอตเตอรี่เราแปลงขยะค่ะเนื่องจากว่าเราจะทำเป็นสวัสดิการ
มอบรางวัลด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้รางวัลช่างภาพหรืออะไรฮะ ชนชลบุรีเชิญครับ
สองจังหวัดคุยไปหมดแล้ว ชลบุรีมีสองที่ครับก็จะเป็นจักสานครับของเมืองพนัสครับใหญ่ที่สุดในประเทศครับแล้วก็เมืองพัทยาก็มีนาครับ
อ่า อ่าทำครับตามนะครับ
จันทบุรีค่ะ ผงของ ขิงผงเพื่อสุขภาพและมาปิ๊กที่อยู่ในชุมชนผลิตเป็นได้อาหารได้หลายๆอย่างค่ะขอบคุณค่ะ
ประกวดเสร็จขอได้ไหมครับ อ่าครับนครปฐมครับ
ส้มโอค่ะ ได้จดเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โลกแล้วนะคะเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าของจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ่ะระยองครับผมช่วยหน่อยฮะอ่ะไป โอ้เอามาครับหมู่บ้าน
ระยองอย่างที่บอกมีทะเล มีทุเรียนมีเขยตาย มีตะกร้า
เคยตายเลย
เขยตายงงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ๆต้องไปแวะชมที่ระยองนะคะชิมช็อปชิลนะคะเขาบอกว่า
เคยตายเลยนะ อ่า
ห้าจี ที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ ห้าดี
เดี๋ยวเสียค่าโฆษณาด้วยนะครับ อ่าถัดไปเลยครับเชิญครับ
ผลิตภัณฑ์จากนครนายกนะคะลดรายจ่ายสร้างรายได้และไปนำไปต่อยอดอาชีพได้อีกค่ะ
โอ้อันนี้แฟนคลับเยอะนะครับถัดไปเลยครับ
ค่ะอันนี้ก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็นำไปต่อยอดได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ไม่ได้ลอกใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ลอกนะครับเชิญครับ
ใกล้กันเลยนะ
เป็นสินค้าจากจังหวัดสระแก้วนะคะเป็นหน่อไม้ต้มหน่อไม้ ส้มแล้วก็เป็นกล้วยตากเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วสามารถเก็บไว้ทานได้นานเป็นสินค้าออร์แกนิกด้วยค่ะ
เออ
ถึงถึงถึงสิบปีไหมครับ
เกินไปห้าสิบปี
เอาครับปลาจีนน่าจะหนักครับเดี๋ยวผมขอวายก่อนได้ไหม
ได้ค่ะของเขาค่ะยืมเข้ามา
เอ่อของปราจีนนะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วก็ไวน์หม่อนเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ส้มโอหวานนะคะขึ้นชื่อของปราจีนนะคะ แล้วก็ทุเรียนถือมาไม่ไหวค่ะ มีหนามเยอะเลยไม่มา
เอาหน้าใส่รถมานะครับ ครับถัดไปเลยครับ
ค่ะ สินค้าจากปทุมธานีนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งข้าวต้มมัดนะคะ หวานมันนะคะอ่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ฮาวมัดนะครับฮาวมัดไม่ฮาวมัดนะฮะ เอาเล่นอะไรนะฮะ
มุกอะไรครับ
ค่ะ ของกรุงเทพมหานครนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำจากใช้งบประมาณพัฒนาคุณภาพชีวิตของปีหกห้านะคะก็คือ ตะไคร้หอมกันยุงสร้างชุมชนให้เข้มแข็งค่ะ งบปีนี้เราทำได้สองผลิตภัณฑ์นะคะก็คือผลิตภัณฑ์สบู่ด้วยตะลิงปิงค่ะแตกต่างจากที่อื่นยังไงใช่ไหมคะก็คือเราจะนำ ผลิตภัณฑ์ที่มันมีอยู่แล้วหรือว่าสินอ่าเขาเรียกอะไรล่ะคะ ของที่มีอยู่แล้วในชุมชนเราอย่างเช่นตะลิงปิงน่ะหลายๆชุมชนเขาก็จะมีตะลิงปิงใช่ไหมคะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกันก็กินอย่างเดียวมันก็ไม่ทันก็เลยเอามาแปรรูปทำเป็นสบู่สมุนไพรตะลิงปิงนะนะคะมีทั้งสบู่แบบก้อนนะคะแล้วก็แบบครีมอาบน้ำนะนะคะของเราก็คือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกค่ะ ค่ะ
โอเค
แสดงว่าทานได้
ทานก่อนเลยไหมพี่
แซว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 
ทานก่อนเลยไหมฮะ
อ่าครับแปดนิ้วครับ
เออ พี่เขาพูดกันมาหมดแล้วอะค่ะ
ก๊อปได้ก๊อปได้
สุดท้ายก็สุดท้ายก็
ผมชอบนี่อ่ะคำ present ดอกไม้จันทร์อ่ะ
ไม้จันแล้วกันเนาะทุกคนอาจจะไม่ชอบแต่ทุกคนใช้แน่นอนค่ะ
เอาละครับสิบสามท่านสิบอะไรนะ โอ้นนนนนี่ขโมยซินตลอดเลย
นนนน
เอาละครับสิบสามท่านสิบสามผลิตภัณฑ์นะครับตอนนี้
นิ่งๆนะครับ
แรนดอมคอมพิวเตอร์ของเรานะครับประมวลผลเรียบร้อยแล้วนี่ อันนั้นผมขออนุญาตนะครับกรรมการเราไปไหนแล้ว
กรรมการอยู่ที่ไหนครับ
ผมจะประกาศนะครับรางวัลหนึ่ง สอง สามเลยไม่กันเสียเวลานะครับ
ประกาศเลยฮะ
อ่าไม่ต้องมีกรรมการเลยผลแรนดอมมาแล้วนะฮะขออนุญาตลงไปครับผม อะไรนะฮะ
กรรมการกี่ท่านฮะ ปรึกษากันนิดนึงนะครับจังหวะนี้ก็โพสท่ารอนะครับมิวสิกรอนิดนึงนะครับ
มาแล้วครับละ
มาแล้วเอ้าโอ้เร็วมากเลยนะครับ
อันนี้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับไม่ได้ใช้
ไม่มีไม่
ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ ไม่ได้เขียนเลย ผมจะประกาศนะครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ จังหวัด ระยองนะฮะ กลายเป็นไปตามคาดนะครับ เอากลับด้วย เชิญด้านหน้าเลยฮะอ่านี่อันดับสองนะครับรองแรกเป็นสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มีศักดิ์ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะประกาศเลยครับประกาศเลยอ่า
ได้แก่
จะได้แท้ดนตรีด้วย
ที่ผมขอไว้นะครับปราจีนบุรี
ปาจีนบุรี
อันนี้ผมขอเอง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น และรางวัลนะครับชนะเลิศนะครับแห่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในการประกวดแฟชั่น ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ตลาดนัด ห้าดี
ดีดีดี
อะไรต่อไหมไม่มีเนาะอ่า
ไม่มีแล้ว
ได้แก่
แกแกแก
โอ้เสียดายไม่มี music จังหวัดฟักแฟงแตงโมนนทบุรี
เออ
โอ้โหสุดยอดมานะครับจับมือกันจับมือครับจับมือกันแสดงความดีใจครับที่เหลือนะครับไม่ต้องน้อยหน้าตกใจนะครับเรามีรางวัลชมเชยจากหัวหน้าเพนนะครับเป็น gift set นะครับ
กิฟเซตอะไรฮะ
gift set จากตลิ่งชัยจากเอ่อจากพี่รัฐวดีครับ เดี๋ยวไปขายกันเองเลยนะครับ
ต้นบุรีต้นบุรี
สำหรับวันนี้นะครับขอถ่ายรูปก่อนนะฮะถ่ายรูปครับถ่ายรูปพี่น้องครับถ่ายรูปเลยครับใครอยากมาถ่ายไหมครับใครอยากมาไหนฮะ สำหรับวันนี้นะครับถ้า เรามีงานอีกนะครับติดต่อไปได้จากเบอร์ผมเลยฮะศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ห้านะฮะเราจะเอาทีมงานเสียงอีสานไปนะครับ
รับกันนะฮะ
สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ขอขอบคุณนางแบบนะครับมีนายแบบไม่มีนิดนึงนะฮะมีนายแบบด้วยนะฮะขอขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะจัดงานนะครับแล้วก็ ฝั่งหัวหน้าเพนนะครับทุกท่าน อ๋อถ่ายรูปนะครับเชิญเลยครับใครอยากถ่ายรูปนะครับเชิญเลย
อ่าเชิญเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตเรียนเชิญพี่ตาแล้วก็พี่พี่ วิทยากรด้วยนะครับ
ใครอยากถ่ายรูปเชิญนะครับเพราะว่าร้อยปีนะฮะร้อยปีจะปรากฏอีกทีนะฮะ
เชิญเลยครับ พ่อจงครับ โอเค
ถ้าไม่เก็บภาพถ่ายไว้ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมนะฮะร้อยปีมีครั้งเดียว เอานะครับเอาครับท่าแรกครับท่าเยี่ยมก่อน เยี่ยม ท่าที่สอง หัวใจน้อยหัวใจน้อย
หัวใจน้อยนะ
เนี่ยหัวใจใจน้อยนะครับและท่าที่สามชูกำปั้นนะครับนี่เนี่ยท่าประจำเลยนะครับ
ตาบิ๊กล็อกด้วยนะครับ
ค้างไว้นะครับสื่อเรา
โอเคค้างไว้นะครับค้างไว้นะครับ
อันนี้ช่องวันมาเองนะครับ นักข่าวช่องวันผมจำได้พี่อะไรนะเหมือนมาก
โอเค
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ